สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะฮะพระเอกแม่ส้มนะครับจะพาทุกท่านมา ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับผมหลังจากที่พระเอกได้ไลฟ์สดนะฮะเมื่อ งานบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณได้ผ่านไปนะครับก็ได้เป็นสะพานบุญบอกต่อญาติโยมนะฮะ ให้ร่วมทำบุญ หนังสือสวดมนต์นะครับผมก็มีผู้มาร่วมบุญด้วยนะครับผมผมขออนุญาตอ่านรายชื่อนะครับ อ่า
คุณแม่ม
คุณแม่มนะครับผมจากร้านไมโลดิบราชบุรี สองพัน บาทนะครับผมก็จะทำเป็นปกแข็งห้าเล่มนะครับปกอ่อนยี่สิบเล่มนะครับ ช่างเฟอร์มหัศจรรย์นะครับหรือ คุณบุญมาชื่นชมนะครับผม ร่วม ทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็น หนังสือปกอ่อนนะครับยี่สิบเล่มนะครับผม แล้วก็คุณอิสราบุญศรีนะครับทำบุญร่วมบุญ หนังสือปกอ่อนหนึ่งเล่มคุณสุรินทร์เฮอร์กิเนนะครับผม ร่วมบุญหนังสือปกอ่อนหนึ่งเล่มนะครับคุณวาสนาอบเชยนะครับผมคุณแม่ของผมนะครับก็ร่วมบุญ หนังสือปกอ่อนหนึ่งเล่มนะครับ คุณอ้อยเชิดชูศักดิ์นะครับผมร่วมบุญ เป็นหนังสือปกอ่อน ปกแข็งสองเล่มนะต้องเอาไปปกแข็งสองเล่มนะครับแล้วก็ คุณสาลี่นะครับผมเป็นหนังสือปกอ่อนสองเล่มนะครับผมคุณพี่รัศลินลิ้มโตเจริญชัยนะครับหรือเจ๊หมวยนะครับผมก็ ร่วมบุญกับญาติพี่น้องนะครับผม อุทิศให้นะครับ เตี้ยอรุณลิ้มโตเจริญชัยนะครับแล้วก็ คุณแม่กิษณาเตียนเจริญนะครับผมพร้อมเจ้ากรรมนายเวรนะครับคุณสุวพัฒน์ เจริญศรี คุณชาญเจริญศรีอุทิศให้คุณพ่อเทพพันศิลป์แม่ทองเจริญศรีและพ่อเฉียบเจริญศรีนะครับก็ร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ รวมยอด ร่วมบุญ สร้างหนังสือสวดมนต์ทั้งปกอ่อนและปกแข็งทั้งสิ้น ห้าพัน หกร้อยห้าสิบ บาท ยอดนี้ไม่รวมกับทางที่ทุกๆท่านนะครับโอนเข้ากับทางวัดเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ไปถวายเงินนะครับ เพื่อสร้างหนังสือสวดมนต์กันนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้ามาร่วม อ่ารับพรรับบุญใหญ่นะครับ ผมก็เชิญทุกๆท่านเลยนะครับ ให้แม่ส้มเป็นตัวแทนถวายปัจจัยทั้งหมดนะครับ สาธุ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังเตอัตลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตนะขอโยมและกัลยาณมิตรนะจงร่มเย็นเป็นสุขให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้อง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในกิจการทั้งหลายเจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วประเสริฐแล้วทุกประการคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วใช้และความคิดความปรารถนานั้นไม่ผิดในศีลไม่ผิดในธรรมก็ขอให้ความคิด ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสมุ่งมาปรารถนาจงทุกประการเทอญ อ่า อนุโมทนาบุญด้วยนะนะ
อ่าเป็นไงบ้างครับทุกท่านก็เราก็ไปรับบุญรับพรจากพระมหาสงกรานต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอ่าการสร้างหนังสือก็ยังไม่จำกัดนะฮะสามารถ ท่านใดนะฮะที่อยากร่วมบุญก็ติดต่อมาทาง อ่า เฟซบุ๊ก นะฮะ ทาง เมืองคนงามนะครับผมเป็น เฟซบุ๊ก ของแม่ส้มนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก พ่อเอกแม่ส้มนะครับผมเป็นสองช่องนี้แล้วกันนะครับผม ก็จะมีหนังสือปกอ่อนนะฮะเล่มละห้าสิบบาท หนังสือปกแข็งเล่มละสองร้อยบาทนะครับผมแล้วก็จะมีเขียนรายชื่อผู้ที่ ถวายนะครับผม ลงในหนังสือเล่มนั้นด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมและครอบครัวได้ร่วมบุญนะในวันนี้ ได้ทำบุญทำกุศลเกิดขึ้นในวันนี้นะครับขอให้บุญกุศลเหล่านั้นนะครับส่งตรงไปถึง พี่ๆแม่ๆ อ่าทุกๆท่านเลยนะครับผมที่คอยติดตามในช่องสามเณรพราหมณ์ channel อยู่ตลอดนะครับผมขอให้บุญกุศลเหล่านั้นนะฮะส่งถึงทุกๆท่านนะครับให้ทั่วทุกท่านเลยนะครับผมผมก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติธรรมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ